อ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาใน รูปแบบไม่เห็นหน้านะฮะ เมื่อวานเห็นหน้ากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเห็นหน้ากันบ่อย เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อสวัสดีครับเนาะอ่าวัน ก็ อ่ะ สวัสดีครับสวัสดี นะฮะ ก็จะมา เรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในกลุ่มก็จะเข้าไปติวนะครับสำหรับใครที่สมัครคอร์สเข้ามานะครับ ยังมีติวเหมือนเดิมนะครับก็ เดี๋ยว รอภาษาอังกฤษนะครับคุณหมอไปติวให้นะครับแล้วก็กฎหมายที่เหลือนะครับในในเล่มม่วงเนี่ยเล่มนี้นะฮะก็เดี๋ยว ติวต่อให้จบนะครับเหลือรัฐธรรมนูญกับตัวกฎหมายท้องถิ่นอีกสี่ฉบับนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอติวฟรีให้เพื่อนๆก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันพรบกระจายอำนาจนะครับเป็นกฎหมาย ฉบับสำคัญนะฮะในการสอบท้องถิ่น นะครับเพราะว่ามันกระจายอำนาจมาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้นะฮะอำนาจก็จะไม่ได้มาตกอยู่ที่อปทของพวกเรานะฮะแล้วเราก็ไม่ได้บรรจุมาเป็นข้าราชการกันนะครับในส่วนของท้องถิ่นนะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะวันนี้หนังสือเข้ามานะครับหนังสือเข้ามา ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ หนังสือภาคขอเนาะแล้วก็มีภาคกอด้วยบางส่วนนะฮะบางส่วน อ่ะ เดี๋ยวขอคุยแป๊บหนึ่งกระจายอำนาจนะครับพรบกระจายอำนาจอันนี้เป็น short note ต้นฉบับนะครับ short note ต้นฉบับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องเพชรทำไมต้องพลอยนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็น short note ต้นฉบับ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ไม่เห็นหน้านะเห็นหน้ากันบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่คิดถึงกันนะฮะ สวัสดีใครเข้ามาแล้วก็ช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับผม อ่ะ สำหรับ คนที่สนใจคอร์สนะครับเราก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นภาคกอนะครับราคาเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจะมีหนังสือให้สองเล่ม นะครับหนังสือ สอบได้ทั้งกพได้ทั้งท้องถิ่นนะ นะครับเกณฑ์ที่ผมทำไว้ให้อันนี้ก็ในส่วนของภาคขอนะครับทะเบียนและบัตรนะครับจะเป็นคู่มือการทะเบียนราษฎรแล้วก็บัตรประชาชนเอาไว้ทำงานได้เลย นะฮะเอาไว้ทำงานได้เลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นิดนึงครับอ่ะ วันนี้เรามาคุยพรบกระจายอำนาจนะครับจริงๆในตัว ในตัวกฎหมายฉบับเนี้ยนะฮะก็มีนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็มีอ่ะผมติวผมติวในหนังสือหนังสือในในคอร์สให้เลยนะฮะในคอร์สได้เลยนะฮะอ่ะ ก็จะสรุปมาเป็น short note ตัวนี้นะครับตัวพรบกระจายอำนาจเนี่ย หลักๆอยู่เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด สามเรื่อง อ่านะครับสามเรื่องก็คือคณะกรรมการ นะครับที่ที่ชอบออกกันนะเรื่องคณะกรรมการการกระจายอำนาจนะครับพวกตัวละครเนี่ยนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องการ จัด นะครับการแบ่งสัดส่วนภาษี นะครับแล้วก็เรื่องที่ ค่อนข้างที่จะเอามาออกนะครับบ่อยก็คือตัวแผน นะครับแผนทั้งสองแผนนะฮะมาตัวกระจายอำนาจเนี่ยมันจะมีทั้งหมดทั้งสองแผนนะครับก็คือ แผนการกระจายอำนาจแล้วก็แผนปฏิบัติการนะฮะอ่ะให้ดูหน้าหน้าตาของแผนก่อนนะครับผมก็จะสรุปมาเป็นตัว ตารางให้อยู่แผ่นเดียวนะครับแผนนะฮะเราอ่านหนังสือแล้วก็จะต้องมีแผนนะฮะมีแผนนะฮะแผนแล้วไม่ใช่ planning นะนะฮะแผนแล้วก็คือแผนแล้วก็ต้องมีโครงการว่า เมื่อเรามีแผนว่าเราจะอ่านหนังสือแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ทำโครงการโครงการของเราก็คือทำตารางแล้วก็จัดสรรเวลาในการอ่านหนังสือนะครับว่าวันนี้เราจะอ่านอะไรนะฮะ พรุ่งนี้เราจะอ่านอะไรนะฮะวันนี้เราอ่านตรงไหนนะครับพรุ่งนี้เราจะต้องเติมตรงไหนนะฮะอ่ะเรามาดูกัน พระราชบัญญัตินะครับชื่อเต็มมันก็คือพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองห้าสี่สองนะครับสองห้าสี่สอง มันเกิดจากรัฐธรรมนูญนะครับปีสี่สิบมาตราสองแปดสี่นะครับมาตราสองแปดสี่ซึ่งตอนนี้ รัฐธรรมนูญปีดังกล่าวเนี่ยโดน โค่นล้มไปแล้วนะฮะ โดนพังไปแล้วนะฮะแต่ตัวกฎหมายแม่ตายนะครับกฎหมายลูกไม่จำเป็นต้องตายนะครับยังบังคับใช้อยู่นะฮะพรบกระจายอำนาจ นะครับปัจจุบันใช้อยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผม วันบังคับใช้นะครับกฎหมาย นะครับส่วนมากข้อสอบมันก็จะเห็นโผล่เนาะชอบท่องไปจำกัน วันบังคับใช้พรบกระจายอำนาจนะครับ ให้จำไว้ว่า ช่วงเดือนลอยกระทงก็คือพฤศจิกานะครับพฤศจิกามันประกาศวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ บังคับใช้ถัดจากวันประกาศก็คือวันที่สิบแปดพฤศจิกานะครับลอยกระทงพอดีนะฮะกลางเดือนนะฮะคุณจำไว้นะครับกระจายอำนาจปีสี่สิบสองวันลอยกระทงนะครับอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้พรบตัวนี้มีเนื้อหาสาระสำคัญก็คือสวัสดีครับคณะกรรมการการกระจายอำนาจนะครับตัวคณะกรรมการเนี่ยอันนี้เป็นตัวต้นฉบับนะ ต้นฉบับผมจะไม่ไม่เอาตัว ไม่ไม่วาดเขียนลงไปเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะต้องพิมพ์ทำเล่มนะครับทำเล่มให้เพื่อนๆนะครับผมต้นฉบับช็อตโน้ตเนี่ยนะฮะ คณะกรรมการการกระจายอำนาจเนี่ย มีทั้งหมดสามสิบหกคนนะครับ ใช้ไตรภาคีแบ่งนะครับคำว่าไตรภาคีก็คือสามภาคส่วนนะครับแบ่งออกมาแล้วมันก็จะมีส่วนละสิบสองคนนะครับโดยแบ่งเป็น ตามโดยตำแหน่งเนี่ยสิบสองคนนะครับโดยตำแหน่งมีอะไรบ้างนะครับโดยตำแหน่งเนี่ยก็จะมีตัว สิบสอง สิบสองนะมันจะมีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาไงเอาอันนี้ก่อนนะครับเอารายละเอียดย่อยก่อนโดยตำแหน่งสิบสองคนนะครับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสิบสองคนนะครับแล้วก็ผู้ทรงนะฮะ หรือว่าถ้าเรียกเต็มก็คือผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันจะออกความรู้ตอนปีหกสิบออกนะแต่ถ้าจำไม่ผิดมันโผล่ความรู้เกี่ยวกับพาณิชย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะผมจำไม่ผิดนะข้อสอบนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูแยกย่อยนะคะโดยตำแหน่งสิบสองคนเนี่ยมีใครบ้างนะครับถ้าจำไม่ผิดปัจจุบันเนี่ยท่านวิษณุเครืองามนะฮะน่าจะเป็นประธานกรรมการอยู่นะครับโดยตำแหน่งเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกนะครับ ที่นายกมอบหมายเป็นประธานนะครับเป็นประธานเลยนะฮะ แล้วก็ ไอตัวเนี่ย มันก็ต้องท่องจำหน่อยนึงนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อีกนิดนึงนะฮะกฎหมายฉบับเนี้ยนะครับมันจะมีคนรักษาการอยู่สามคนนะครับหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีนะฮะสองก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ อ่ะไม่ ฮัลโหลได้ยินไหมนะฮะ ได้ยินไหมเอ่ยนะครับ ได้เสียงผมไหมเสียงลือเสียงเราอ้างเสียงหาย มีไฟสำรอง อ่ะคนรักษาการเนี่ยมีอยู่สามท่านนะครับก็คือนายกลุงตู่แล้วเนี่ยท่านหนึ่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาณปัจจุบันเนี่ยนะแล้วก็รัฐมนตรีคลังผมจำไม่ได้ปัจจุบันคือใครนะฮะปัจจุบันคือใครต่อจากคนที่มาทำงานได้เดือนเดียวแล้วออกออกไปนะฮะอ่ะ ทีนี้ตัวโดยตำแหน่งเนี่ยก็ต้องจำให้แม่นหน่อยนึงนะครับถ้าจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปตรงที่รักษาการก่อนนะครับรักษาการนะฮะรัฐมนตรีมานะครับ มาอยู่ในคณะกรรมการการกระจายอำนาจใน part ของโดยตำแหน่งเนี่ยมานะครับรัฐมนตรีคลังมานะครับ ปลัด ตามลูกพี่มานะฮะปลัดมหาดไทยมานะครับปลัดคลังก็ตามลูกพี่ของกระทรวงการคลังมาเหมือนกันนะครับถ้าเสียงหายบอกผมนะ นะครับอ่า ปลัดหลักๆนะครับจะมีทั้งหมดสี่ปลัดนะครับในพรบกระจายอำนาจนะครับจำเอาไว้นะฮะสี่ปลัดนะครับสี่กุมารนะฮะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดคลังปลัดศึกษาธิการแล้วก็ปลัดสาธารณสุข นะครับอันนี้คือสี่ปลัดนะครับในคณะกรรมการโดยตำแหน่งของกระจายอำนาจนะครับอ่ะ เลขามาสามครับ สามเลขานะฮะ เลขากฤษฎีกาเลขากพสภาพัฒน์นี่ไงฮะเวลาประชุมเกี่ยวกับ กระจายอำนาจนะฮะ แพลนในการใช้เกณฑ์กพก็น่าจะมีส่วนนะเนี่ยนะครับท่านนี้นะฮะ นะครับจำไว้ว่าสี่ปลัดสามเลขานะครับ หนึ่งนายกสองรัฐมนตรี นะครับ หนึ่งอธิบดีของเราเองนะฮะพร้อมกับคนที่มาดูแลงบ สิบสองท่านจำนะฮะจำให้ได้นะครับอ่ะท่องพร้อมกันนะฮะ นายกนะครับมหาดไทยมาสองคลังมาสองนะครับ ศึกษาสาธารณสุขมานะครับเลขาสามกฤษฎีกากพสภาพัฒน์อธิบดีของเราเองนี่แหละเราก็คือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็คนดูแลเรื่องตังนะฮะผอ.สำนักงบประมาณนะครับสิบสองท่านแรกนะครับอ่ะ ทีนี้ สิบสองท่านต่อมาในสามสิบหกคนนะครับเรียกว่าผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาจากไหนบ้าง นะครับมาจากไหนบ้าง มาจากอบจเทศบาล อบตพัทยาแล้วก็กทมนะครับวิธีท่องจำไอ้ตรงเนี้ยนะครับคุณจำเลขให้ได้นะฮะคุณเรียงเลขไว้ก่อนนะครับผู้แทนเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงกันมันจะไปตีกันกับระเบียบบริหารงานบุคคลนะฮะ จำไว้นะฮะ ผู้แทนใน คณะกรรมการการกระจายอำนาจเนี่ยสิบสองคนเนี่ยนะครับเรียงเลขเลยครับสอง สาม ห้าตรงนี้รวมกันเป็นสองนะฮะสอง สาม ห้า สอง แล้วคุณก็จำให้ได้ว่า ใน เขาอ่าที่รู้กันเนี่ยนะฮะในบรรดาอปทเนี่ยหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยพี่ใหญ่สุดก็คืออบจ นะครับพี่ใหญ่สุดอบจนะครับคุณเรียงเลขสอง สาม ห้า สองเสร็จแล้วคุณมาเรียงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจากพี่ใหญ่สุดไปหาพี่เล็กสุดแล้วก็ ค่อยมาวางตรง ท้องถิ่นพิเศษนะครับงั้นเรียงพร้อมกันนะ สอง สาม ห้า สอง สอง สาม ห้า สองนะครับผู้แทนอ่ะเรียงจากใหญ่สุดมาหาเล็กสุดก็คืออบจนะครับพี่ใหญ่สุดรองลงมาก็เป็นเทศบาลนะฮะรองลงมาก็เป็นอบตแล้วก็พัทยากทมนะครับมันจะได้จำได้ใน part ของผู้แทนนะครับผู้แทนนะครับสิบสองท่านนะครับ ต่อมานะครับ ผู้ทรงนะฮะผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ทรงนะครับ ข้อสอบนะมันจะเอามันไม่ถามเราผู้ทรงคุณวุฒิกี่คนเพราะเด็กท่องไปแล้วนะครับว่าสิบสอง สิบสอง สิบสองมันจะเอาตรงความรู้ความเชี่ยวชาญมาออก นะครับความรู้ความเชี่ยวชาญมาออก นะครับอันนี้ผมขอยกเครดิตให้ทางอาจารย์ที่ติวเคยติวผมมานะฮะวิธีท่องนะฮะแผ่นดินถิ่นเศษปกครองกฎหมายรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็ไปหาวิธีเอาเองนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีสิบสองท่าน นะครับมีสิบสองท่านนะครับโดยต้องมีความรู้ด้านนี้ฮะ เชี่ยวชาญด้านการบริหารแผ่นดินนะครับเชี่ยวชาญด้านการบริหารท้องถิ่น นะครับ ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับด้านกฎหมายแล้วก็ รบแล้วก็รปสนะครับหรือว่ารัฐศาสตร์แล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์นั่นเองนะครับรวมกันสิบสอง สิบสอง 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 สาม สาม หกผมก็เลยเรียกว่าเอาไตรภาคีมาหารนะครับเป็นสาม part นะครับอ่ะ ผ่านไปนะครับเรื่องหนึ่งนะครับต่อมานะฮะต่อมา ที่มันชอบออกกันนะครับชอบออกกันไอตัวการจัดภาษีน่ะนะฮะมันจะงงๆกันไอค่าภาคหลวงแม่แร่เท่าไรค่าภาคหลวงปิโตรเลียมคืออะไรผมก็เลยสรุปให้ ค่าภาคหลวงแร่เนี่ยนะฮะ ก็คือไอ้พวกเพชรพลอยเนี่ยแหละเนี่ยผมวาดรูปให้แล้วจะได้จำได้นะฮะจำไว้นะฮะค่าภาคเหมืองแร่นะครับสมมติว่าเทศบาลที่ไปบรรจุเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยมันไปขุดเจาะได้เจอแร่เพชรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็จัดสัดส่วนภาษีเอาไว้ให้แบบนี้นะฮะจำไว้ว่า เห็นคำว่าหลังจากหักส่งให้รัฐนะฮะมันจะมีเลขอัตราร้อยละสี่สิบ นะครับในข้อสอบไอ้ข้อสอบข้อสอบนะจำแล้วไปทำข้อสอบเอานะฮะวิธีติวนะฮะไม่เดี๋ยวถ้าจะอ่านเต็มก็ไปอ่านฉบับเต็มนะฮะ สองนะครับเห็นภาคเหมืองแร่แล้วเห็นคำว่า ตามประธานบัตรนะฮะให้ตอบร้อยละยี่สิบนะครับ เห็นภาคเหมืองแร่นะครับ แล้วเห็นคำว่า เทศบาลหรืออบตอื่นที่อยู่ภายในจังหวัด นะครับเทศบาลอบตอื่นที่อยู่ภายในนะ จังหวัดนะครับ ตอบร้อยละสิบ นะครับ เห็นว่าอบต เทศบาลจังหวัดอื่นคนละอย่างกันกับตรงนี้นะก็ตอบร้อยละสิบสรุปว่าเห็นคำว่าอื่นเนี่ยนะครับให้ตอบร้อยละสิบนะฮะเห็นคำว่าหักส่งให้รัฐเนี่ยให้ตอบร้อยละสี่สิบ เห็นคำว่าประธานบัตรเนี่ยตอบร้อยละยี่สิบนะครับจำเอาไว้ค่าภาคเหมืองแร่นะครับทีนี้มาต่อมา ค่าภาคหลวงปิโตรเลียมเนี่ย short note มันดีอย่างเงี้ยนะฮะ ปิโตรเลียมก็คือไอ้พวกของเหลวเนี่ยน้ำมันนะฮะไปขุดเจาะนะครับเทศบาลตำบลเต่างอยสมมุตินะนะครับผมยกสมมุติอยู่ดีๆวัวไป เดิน ตกหลุมน้ำมันแล้วน้ำมันทะลักออกมานะฮะก็เลยขุดเจาะน้ำมันเป็นค่าภาคหลวงปิโตรเลียมนะครับเหมือนกันกับเพชรพลอยเมื่อกี้ฮะนะฮะค่าภาคหลวงก็หักสัดส่วนนะฮะจำเอาไว้นะฮะตามสัมปทานร้อยละยี่สิบเทศบาลที่อยู่ในเทศบาลอื่นนะ คำว่าเทศบาลอื่นก็คือสมมุติว่า เทศบาลบางเมืองผมเนี่ยนะครับขุดเจอทองนะครับขุดเจอทองผมก็หลังจากหักส่งให้รัฐแล้วเนี่ย ก็ได้ร้อยละสี่สิบนะครับโดยแบ่งนะครับโดยแบ่งแบบนี้ พื้นที่ของบางเมืองเนี่ยก็คือตามสัมปทานเนี่ยจะได้ร้อยละยี่สิบนะครับถ้าเป็นอบต.ใกล้เคียงเทศบาลบางปูเทศบาลแพร่กษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะได้ <coughs> ร้อยละสิบนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นเลยอย่างเงี้ยอ่าปทุมธานีอย่างเงี้ยก็จะเป็น ร้อยละสิบ นะฮะอ่ะอันนี้จะได้เข้าใจสอง สอง part นี้จะเหมือนกันจำแค่ว่ามันเป็นของเหลวหรือเป็นของแร่เป็นเพชรเป็นพลอยเป็นของแข็งนะครับจำแค่นั้นพอนะฮะ อ่ะ ทีนี้ ในตัวพรบกระจายอำนาจเนี่ยไอตัวภาคค่าภาคหมวกค่าภาคหลวงสี่สิบ ยี่สิบ สิบ สิบเนี่ยมันจะมีตัวเทศบาลกับอบตนะฮะอบจเขาจะแบ่งให้ต่างหากกับกรุงเทพเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เท่ากันนะครับก็จะรวมเลยนะฮะจะมีทั้งปิโตรเลียมนะครับทั้งภาษีรถยนต์ทั้งภาษีบุหรี่นะครับอันนี้ ค่าแก๊สปิโตรเลียมอะไรนั่นแหละนะฮะอ่ะ น้ำมันนะครับเก็บเพิ่มได้สิบสตางค์นะครับต่อลิตรนะฮะไม่เกินนะก๊าซนะฮะตามถังแก๊สเอาไว้นะครับพวกปตท.พวกแท็กซี่นะฮะก็จะเก็บเพิ่มในหัวจ่ายแท็กซี่ก็จะโดนไปนะฮะไม่เกินสิบสตางค์ถ้าเป็นกทมนะนะครับแล้วก็ยาสูบนะครับถ้าเป็นในเขตอบจ.ก็เก็บได้นะครับไม่เกินมวนละสิบสตางค์ นะครับมันนี่มันแพง ปี๊ดเลยนะฮะใครดูดบุหรี่ก็จะรวยหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีตังค์ซื้อบุหรี่นะครับอ่ะ อันนี้ค่าภาคหลวงแร่ไอ้ ไอ้พวกภาษีนะครับภาษีนะครับทีนี้มาค่าภาคหลวงแร่นะครับเหมือนกันกับตัว ของเทศบาลอบตเมื่อกี้นะฮะถ้าอบจ ดูดีไปขุดเจอนะฮะพวกทองพวกอะไรเนี่ยนะครับก็จะได้รับในอัตราร้อยละยี่สิบเลยนะครับแต่กรุงเทพเนี่ยได้ร้อยละสี่สิบ นะครับเพราะกรุงเทพมันคนเยอะนะครับเมืองหลวงต้องใช้งบเยอะต้องให้หน่อยเยอะหน่อยนะฮะเอามาบริหารจัดการนะครับก็เหมือนกันครับน้ำมันก็เหมือนกันถ้าอยู่ดีๆมันไปโผล่ตรงคลองแสนแสบแล้วเจอบ่อน้ำมันนะฮะก็ได้ ในการจัดสรร <laughs> จัดสรรปันส่วนให้อย่างนี้นะครับเขาเรียกอะไรอะนะครับ จัดสรรปันส่วนนะฮะอันนี้แบบสรุปสรุปนะฮะสรุปก็เกือบจะพอเข้าใจแล้วอะ ทีนี้กระจายอำนาจอีกอย่างหนึ่งนะครับในกระจายอำนาจเขาจะมาพูดเรื่องของรายรับ ของอปทนะครับรายรับของอปทนะครับรายรับของอปท คืออปทก็คือพวกเทศบาลอบจที่อะไรเงี้ยนะครับในกฎหมายกระจายอำนาจตัวนี้นะ รายรับของอปทเนี่ยผมจะอธิบายให้ให้ตัวเข้าใจไว้สอง สองแบบนะครับจะมีสองทางก็คือนะครับอันนี้เอาตามความเข้าใจของผมนะครับแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆนะฮะ รายรับของอปทเนี่ยสรุปแบบเข้าใจง่ายจะมีสองทางก็คือรายรับที่มาจากภายในนะครับมาจากภายในก็คือ ตัวกูเนี่ยตัวอปทเนี่ยหาของกูเองคือกูไม่ต้องรอเงินสนับสนุนจากใครนะครับไม่ต้องรอเงินอุดหนุนไม่ต้องรอเงินบริจาคอะไรก็คือมันเกิดขึ้นภายในองค์กรของกูเองนะฮะไอตัวเนี้ยนะอย่างเช่น ทรัพย์สินของอปทนะฮะเนี่ยเนี่ยคือเกิดเกิดข้างในองค์กรเนี่ยในเทศบาลนะฮะ ค่าสาธารณูปโภคเนี้ยนะครับเกิดของกูเองนะฮะ จากการพาณิชย์ค้าขายจากการสหกรณ์สหการจากการตั้งสถาธนานุบาลอะไรเงี้ยนะครับเกิดเองนะครับการเก็บภาษีก็เกิดจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเองนะครับเก็บค่าธรรมเนียมทำบัตรประชาชนคัดทะเบียนราษฎร์นะครับอันนี้ก็ต้องส่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้คำว่ารายรับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพรบกระจายอำนาจเนี่ยมีสองแบบนะครับแบบที่เกิดภายในนะครับเกิดจากตัวกูเองเนี่ยสร้างขึ้นนะครับแบบแรกนะฮะ แบบสอง แบบสองก็คือ รายรับที่เกิดจากภายนอกนะฮะก็คือ กูรอมึงอยู่นะมึงช่วยกูหน่อยนะฮะเมื่อไหร่มึงจะโอนมาสักทีไอ้เงินสนับสนุนเนี่ยนะฮะนะครับมีอะไรบ้างนะฮะมีอะไรบ้างก็ดูพรบเต็มประกอบได้นะฮะถ้าเกิดไม่เข้าใจภาษาแบบผมแปลๆเอาไว้ให้นะครับก็จะมีตัว ได้แก่ค่าบริการนะครับก็มาจากข้างนอกถูกต้องไหมผมก็เลยบอกว่าเป็นรายรับจากภายนอกนะครับจากการจำหน่ายพันธบัตร อ่าจากจากทรัพย์สินแผ่นดินหรือรัฐวิสาหกิจที่มาทำเก็งกำไรในอปทเนี่ยนะครับในเขตของกูเนี่ยนะฮะก็แบ่งให้กูหน่อยนะฮะ ค่าธรรมเนียมพิเศษเนี่ยเงินกู้อย่างเงี้ยจากภายนอกนะครับอันนี้เงินที่อุทิศให้แล้วก็เงินรอการช่วยเหลือนะครับอันเนี้ยมันคือรายรับจากภายนอกที่ผมแบ่งให้มันจะได้เข้าใจเพราะงั้นเดี๋ยวไปท่องกันเป็นแถบยาวๆเนี้ยงงนะฮะ งงนะครับเอาให้เอาเอาเข้าใจดีกว่าว่ารายรับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพรบกระจายอำนาจเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างก็มีสองส่วนก็เกิดขึ้นในองค์กรเองกับ ตัว รอนะครับรอแบมือรอมานะฮะอ่ะนี่ผมก็จะใช้ตัวตังนะฮะจะได้จำได้กันนะครับอ่ะ แป๊บเดียวเนี่ย short note นะฮะผมบอกแล้วว่า short note ผมอะนะฮะมันจะเข้าใจง่ายนะฮะ กฎหมายกระจายอำนาจมันมีสองแผนใช่ไหมก็คือตามชื่อพรบมาเลยแผนการกระจายอำนาจนะครับกับแผนปฏิบัติการ นะครับหลักๆก็คือ ทำอยู่ห้าเรื่องนะฮะมีแผนในแผนเนี่ยมันจะมีการถ่ายโอนนะครับถ่ายโอนกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบนะครับประสานความร่วมมือนะครับ กำหนดการจัดภาษีแล้วก็นี่นะครับ จัดตั้งงบนะฮะที่พวกพนักท่านนะครับแข่งขันกันลงมาเป็นนายกนะฮะ โอเคนะครับแผนก็คือระบุนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับรายละเอียดก็อ่ะตัวแคปหน้าจอเอาไว้นี้จะได้ จำกันได้นะครับข้อสอบออกมักออกบริเวณเนี้ยนะฮะ ถ่ายโอนภารกิจซับซ้อนกระทบถึงเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสี่ปีนะครับตัวขอบเขตเนี่ยนะครับระยะเวลาในการกำหนดเนี่ยนะครับต้องไม่เกินสิบปีแล้วประสานความร่วมมือจัดภาษีนะครับภาษีอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่มันชอบออกนะครับตรงเนี้ย ตัวภาษีเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆเลยนะฮะจำไปทำคะแนนเห็นคำว่ารายได้สุทธิของรัฐตอบไม่น้อยกว่ายี่สิบห้า เห็นคำว่ารายได้เพิ่มขึ้นตอบไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบห้านะครับเอ้ยอันแรกไม่น้อยกว่าร้อยยี่สิบห้านะฮะจำนะครับการติวคือการจำเพราะว่าเดี๋ยวคุณต้องไปเจออังกฤษคณิตไทยอีกนะครับผมอ่ะ ทีนี้ อันนี้ตัวแผนปฏิบัติการก็คือ action plan นะครับ action plan <coughs> โทษที แผนปฏิบัติการเนี่ยอ่ะรายละเอียดมันจะชอบออกตรงนี้ฮะ แดงๆเนี่ยอ่ะ แผนปฏิบัติการออกข้อสอบเนี่ยก็คือแผนปฏิบัติการเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยต้องเสนอใคร นะครับเสนอรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีต้องรายงานต่อใคร นะครับรัฐมนตรีก็คือรายงานต่อรัฐสภานะครับเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือแผนปฏิบัติการทำแผนปฏิบัติการเสร็จให้เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยรายงานต่อรัฐสภานะครับคณะรัฐมนตรีมันก็คือส่วนย่อยนะมีสามสิบห้าคนนะฮะก็รายงานตัวต่อทั้งประเทศนะครับรัฐรัฐรัฐสภาก็ฝั่งสวสสอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่ารัฐสภานะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา จบกระจายอำนาจนะครับสรุป short note นะฮะแค่นี้เองนะฮะเนี่ยคือ short note นะครับ แต่ถ้าใครอยากติวเต็มๆนะครับติวเต็มๆก็ในคอร์สมีให้นะครับเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทคุณได้หนังสือไปสองเล่มนะครับคุณได้หนังสือสองเล่มแล้วก็ อ่า อ่ะดูสารบัญก่อนนะฮะเนี่ยอ่ะอันนี้ทำเองทุกอย่างหนังสือมีพิมพ์ผิดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไปติวอันนี้ในคอร์สนะพูดถึงในคอร์สก็จะไปติวแก้ในในตัวในส่วนของในในคอร์สให้นะครับเดี๋ยววันว่างๆเงี้ยผมก็จะมาติวฟรีให้นะครับเรายังไม่ได้ติวพรบอ่า อบจอย่าแบบเต็มเหนียวเลยนะแบบนี้นะนะครับแบบเต็มเหนียวนะฮะเต็มเหนียวก็คืออบจนี่มันเมื่อเมื่อคืนนี้คุยเรื่องอ่าพรบห้ามอ้วกไปแล้วนะครับพรบห้ามอ้วกไปเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะแบบเต็มเหนียวอันนี้คุยไปแล้วเนาะคุยไปเป็นแบบคลิปสั้นๆแล้วนะครับอ่ะโอเคก็วันนี้พอแค่นี้นะฮะคุยกันแป๊บๆติวแบบ short note กันนะครับติวแบบ short note กันเพื่อที่จะใครจะฟังคลิปตัวนี้แล้วก็ไปจดเลคเชอร์ตามก็ได้เป็น short note ของตัวเองนะครับเอาปากกาเรืองแสงแต้ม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 เอาไว้นะครับหาหนังสือ อ่าหนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยเอาไว้นะฮะเขียนเป็น short note เหมือนผมเนี่ยมันก็จะได้เข้าใจแบบนี้นะฮะอันนี้คือการถ่ายทอดนะครับจากล่องลอยสู่เรียบเรียงนะครับให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันถ่ายเป็นแบบไม่เห็นหน้านะครับสวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากคอร์สด้วย ตอนนี้ใครอยากที่จะติวก็ทัก inbox ทั้งทางเฟซ เพจสอนสอบแล้วก็ทางเฟซส่วนตัวผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับอันนี้ภาคขอ ภาคขอเสร็จแล้วนะอันนี้ให้ดู ให้ดูตัวอย่างภาคขอก่อนนะฮะ นะครับแน่นเปี้ยนะครับหนังสือโอเคขอบคุณมากครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอให้ฝันได้หวยมาบอกผมด้วยสวัสดีครับ